เพราะฉะนั้นเลือกมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หมายเลข10พรรคทางเลือกใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีรับรองว่าประเทศไทยมั่นคงอย่างน้อยมีนิวเคลียร์10 ลูกประเทศไทยจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะถ้าเราคิดตื้นๆเราคิดจะเป็นประเทศเล็กๆเราคิดจะโดนคนอื่นข่มเหงรังแกต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องมีนะครับเราก็เชื่อพรรคส้มไปนะครับพรรคส้มก็อะไร ลดกำลังพล นะครับตัดงบทหารตรวจสอบทหารทุจริต สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อกี้ มีพี่น้องประชาชน FC ถามมากันเยอะนะครับว่าเฮ้ย ทำไมเราต้องมีนิวเคลียร์ด้วยเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับนอบน้อมถ่อมตนผมถามว่าถ้าเรานอบน้อมถ่อมตนป่านนี้เราคงเสียประเทศได้กับประเทศอื่นไปแล้วนะครับ เราลองอ่อนน้อมถ่อมตนกับกัมพูชาสิครับไม่เหลือฮะ แม้แผ่นดินที่มีอยู่ บุรพมหากษัตริย์นะครับ ที่ทหารไทยเอ่ยใครๆเอ่ยเนี่ยสละเลือดเนื้อชีวิตเนี่ยแลกว่าเอามาให้ก็ไม่เหลือนะฮะไม่เหลือนะฮะถ้าเราอ่อนน้อมนะครับ การเพิ่มศักยภาพกองทัพนิวเคลียร์10 ลูกเนี่ย มันไม่เกินความเป็นจริงหรอกครับ เพราะเป็นประเทศอื่นๆประเทศมหาอำนาจอื่นๆเขาก็มีกันเขาก็ไม่ได้เอาไว้สู้รบฮะเขาไว้คานอำนาจ เขาเอาไว้คานอำนาจทางเศรษฐกิจเขาเอาไว้คานอำนาจกับประเทศมหาอำนาจเขาเอาไว้คานอำนาจกับกรณีที่ถูกรังแกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เกินความเป็นจริงฮะแล้วผมไม่ได้คิด เกินเลยไม่ได้คิดขี้โม้แล้วก็ไม่ได้คิดเกินความเป็นจริงฮะประเทศไทยจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะถ้าเราคิดตื้นๆเราคิดจะเป็นประเทศเล็กๆเราคิดจะโดนคนอื่นข่มเหงรังแกต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องมีนะครับเราก็เชื่อพรรคส้มไปนะครับพรรคส้มก็อะไร ลดกำลังพล นะครับตัดงบทหารตรวจสอบทหารทุจริตพ่อมึงอะ พรรคส้มเนี่ยคือแนวคิดพรรคส้มคือแนวคิดบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ เป็นแนวคิดที่ต้องการให้ประเทศไทยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจแต่แนวคิดของผมเป็นแนวคิดชาตินิยม นะครับเป็นแนวคิดที่ต้องการให้ประเทศไทยมีความเป็นปึกแผ่นนะครับมีความมั่นคงทางกำลังพลกำลังทหารแล้วก็ความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องทางเศรษฐกิจเพราะถ้าเรามีความมั่นคงทางด้านการทหารเราจะมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเราจะมีความมั่นคงทางชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน65ล้านคนแล้วเราก็ปกป้องคนไทย65ล้านคนได้นะครับ มันเป็นความจำเป็นนะฮะไอ้10ลูกเนี่ย มันไม่ได้เยอะเลยนะฮะไม่ได้เยอะเลยเราเอาไว้คานอำนาจ เกาหลีเหนือยังมี30ลูกเลยนะครับ เรามีอะไรแพ้เกาหลีเหนือบ้างอะเราไม่ได้แพ้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำประเทศไทยในอนาคตต้องมองระยะยาวไม่ใช่วันๆแม่งก็จะสแกมเมอร์อย่างเดียววันๆก็จะโกงอย่างเดียว วันๆก็จะล้มรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับต้องหัดคิด ยาวๆนะฮะคิดด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติและประชาชนนะครับเราอ่อนแอเมื่อไรเราโดนข่มเหงเมื่อนั้นนะครับ เราอ่อนแอมากเท่าไรเราโดนยึดประเทศ ไวเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผม มองการไกลแล้วก็วางรากฐานทำไมผมต้องทำเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกครับเพราะผมต้องการเชิดชูเกียรติวีรบุรุษที่ยังมีลมหายใจนะครับ ก็คือพวกเขาเสียสละมาเยอะแล้วเราต้องดูแลเขาเดือนละ 3,000 บาทไม่เสียหายหรอกครับเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกเพราะฉะนั้นเลือกมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หมายเลข 10พรรคทางเลือกใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีรับรองว่าประเทศไทยมั่นคงอย่างน้อยมีนิวเคลียร์10 ลูกประเทศไทยจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะถ้าเราคิดตื้นๆเราคิดจะเป็นประเทศเล็กๆเราคิดจะโดนคนอื่นข่มเหงรังแกต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องมีนะครับเราก็เชื่อพรรคส้มไปนะครับพรรคส้มก็อะไร ลดกำลังพล นะครับตัดงบทหารตรวจสอบทหารทุจริต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ